เล่นอย่างนี้ตอนเช้า กินข้าวกับหนึ่งปลา ไข่ปลาแล้วบัดนี้ก็ ยังมาให้กินนมนี่ตั้งมื้อเช้านี่ คือให้พาเล่นยุงสิก่อน ขันอยู่ในแต่ในห้องหลายกินแต่นม
อายมักเล่นแล้วเห็นหน่อยที่แล้ว อาย
เออใส่มือด้วยใส่มือด้วย ใส่มือด้วย พี่มาเยว เออเนื้อวักนี่นั่นวักไอ้เออนั่นวักทั้งสองเลยนั่น
เออ
นั่น จับมือน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะ
จับมือน้องทั้งสอง
ถ้าเวลาจับสองคนนั่นแหละน้องแฝด เออนั่งลง <laughs> เออ
พี่หลาว่าเอาเก้าอี้ไปนั่งนะลูกนั่ง แรงตัวอื่น อ่านกัด
ไปอยู่ย้ายอยู่ใส่ก่อน อยู่บ้านไหนก็เพื่อกันวัน
ใจน้องเป็นน้องก้อยน้องยายหลัง ไปไปก็ ทุกวันเราโทรเราเขามันจะบ้านเขาบ่ไปเอาเดี๋ยวบ้านมัน น้องน่ารักวะ น่ะเห็นว่าอย่าบอกว่าน้องน่ารัก
มื้อเช้าหลังถือกันนั่น ปูนเพิ่นรอดอันอู้ย้าย หลังไปถือโอ้ยเจ็บเป็นผู้นั้นแล่นไปหายามาท้ายกัน
เออ
<laughs> ยาเพิ่นโทรมาพอดีมื้อเช้านี่ ยาก็เมื่อวานไปซื้อได้อีหลอกหลาย เพิ่นเลยเอาเมียหลายเติบอยู่ไปให้ยายหนูหลอกไว้อยู่คุณ
ตลาดกลางดง
บ่นี่ ตลาดคนเดินวันนี่ นกตัวใหญ่
นกยังลูก นกยังไงนาง นกมันตายเอาทิ้งมาทิ้งห้าที่ซะลูก
ไหนมาดูสิ ไหนมาให้ยายดูหน่อยสิตัวอะไรลูก อ๋อมันไม่ใช่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
น้องมาใจบึกเลย
เหรออยู่ตรงไหนล่ะลูก
มา
อยู่ไหนไม่มีไม่มีไม่มี บินไปแล้ว บินไปเมื่อกี้นี่อ๋อมันอยู่ในหังนี่
เอา
เออดูทรายกับพี่ดีกว่าเล่นทรายกับพี่ดีกว่า เล่นทรายกับพี่เลย
แต่ที่นั่ง
ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ที่ไทยแต่นั่งเลยนั่งแต่
โอ้ <laughs> ยายไม่นั่งเล่นหรอกยายโตแล้ว ให้เด็กๆนั่งเลย
เขานั่งด้วย
พี่นั่งด้วยอ่ะพี่นั่งด้วยเอาไปมาพี่ก็นั่งแล้ว พี่นั่งเก้าอี้พี่เก้าอี้ไปนั่งไป
จะนั่งเกียบที่น้องครับ
เพราะว่าน้องจะอาบน้ำ
น้องจะอาบน้ำอยากไม่ได้อาบน้ำน้อง
แล้วคุณหมอจะตรวจได้บัดนี้ อ้าว
นั่งครับน้องว่าน้องลาแล้ว
ลมวอยวอยยืมใจลอยคิดหอดผู้บ่าว เบิ่งน้ำของคดโค้งไหลลงยาวยาว ย่านคือหัวใจผู้บ่าว ก็หักสาวลาวแล้วไปแง่งสาวไทย
เดี๋ยว
งานไหว้พระธาตุพนมไอผ้าเดินชมจะสาวลาวอิ่มใจ จากมือนั้นละคือหอดบ่อวาย ยานเดยานใจอายสิลืมสาวลาว รับให้ยายฟังได้ล่ะ โอ้ยน้อยแน่ โอ้ยน้อยจักบาทแน่
เอ้ยนอนก่อน
เก่น <laughs> โอ้ยน้อ น้องเป็นสาวขอน
กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แขว ข่อยอยู่น้ำมือขั้นแขวอยู่ แต่แล้วแต่แล้วต้นนี้ล่มในเมื่อนั้นฝนตกเดี๋ยวขึ้นไม่ได้นี่ เอาดอกกระเจียวข่อยเกิดจ้ะนี่ นี่ นี่ ดอกกระเจียว ผมอันนี้ไว้กัน ข่อยเอานอมาตะโคกไหม มันเอามาไว้หลายได้เอามาไว้ตาแรงๆคุณ บัดนี้อยู่หน้าบ้านจนบ่ไปเบิ้งหลายแม่จนว่า เกิดใบเราแม่นออันซุป จ๋าจ๋า
ลูกตายยาบุตร
อะไรนะลูก
ลูกตายหมดแล้ว
อยู่ไหน
ลูกตายหมดแล้ว
โอ้นกตายหมดแล้วค่ะตายแล้วก็ให้มันตายไปเลยนะคะนกอะค่ะ นะ นอมันแม่ย้ายคุณจะว่าเป็นต้นไหมหรือไม่เบิ้งดอกกระเจียวแดงนี่นะบ้าน ฮะเขาตายแล้วเขาตายแล้วนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวยายเช็ดให้ก่อน รูอะไรเนี่ย ฮะรูอะไร รูพญานาค รูพญานาค เนี่ย ฮะ
เห็นไหมเห็นไหม
อย่าจกลงไปว้าย ยังจกรถเนาะ เผื่อมีงูลูกไม่เอานะ อย่าจกลงไปเด้
มีงูนะ
องูมันจะกัดนะ งูมันกัดนะ
มันงูกัดไม่ทีนะ
งูกัดนะ
มันงูกัดไม่ทีนะ
งูกัดนะ เขาเห็ดหยังกับเห็ดน้ำเฮาเมื่ออรรถที่
แก่ไม่ได้ โตหม้อปลูกมัน
บ่แล้วมันเกิดเอง เกิดเองแต่ ก็จะได้กินนี่ได้นั่น นั่นนะ ไปเด็ดยอดมันออกกันนะ เด็ดยอดแล้วมันจะได้หมากเยอะ ไม่ยิ่งเด็ดยิ่งออก จ้ะ หมูเขาก็กินแล้วกินไปกินมาเขาก็ทิม
อยากกินมากไม่กู
ปังหันปีกปีปังหันกินมากัน มันเหี่ยหัน ต้นนั้นมี50 60 70หน่วย กินนี่ แกงกิ่ง ปล่อยมันนี่สิล่ะมันบ่มีผู้มาดูแลมัน หาเจ้าของบ่อยู่ก็บ่ได้หดน้ำ
มันก็เป็นหมาก
ทำไงแสบอยู่ มันนั่น
แล้วมีอะไร
เอาไม่ยังหน่อยมาอีก
มาแล้ว
นี่แตนนี่
เออ
แจกเขากินเล็กไปไงก็บอกม่วง
ไปแกงผักขี้เหล็ก มองไม่ต้องเอาไปหลายแล้วกินหลาย
เอาบ่เมื่อวาน
เราหลายเรากินหลาย เบาหวานบ่เป็นแต่ไปให้หลาย
เอาออก
เอาออก
หน่วยก็ว่า
ไปมึง
เอาไปเลยเอาไปให้
เจ้าหลีซ้ายใจแล้วลูก
ลูกสาวเพิ่น พวกไอ้บ่นกินคือเขาล่ะ
อยากมาเบิ้ง ลูกสาวคนอยากมาเบิ้งน้องลูก
โอ้หลานจะบอก
ร้องไห้ละ ปิดไฟรถไปละ ขายของหน่อยเรียนให้หน่อยเป็นได้น้องพลอย
น้องพลอยก็เรียนเป็นน้องพลอยง่ายๆเรียนที่มือเรียนกับหมู่
ขายของหน่อยของเล่นหนูอยู่ในบ้านนน ของเล่นหนูอยู่ในบ้านนน เล่นไหม ไปเอาของเล่นปะ นู่น อยู่ในบ้านน็อกดาวน์นู่น ไปพี่พลอยไปเอากับน้องเร็วๆนางนี้นางนี้น้องเพชร
ไปเอากับน้องมาน้องไปเอา
ในบ้านนู้นลูกนู่นในบ้านนู้นน่ะไป
คุณแม่คุณแม่คุณในบ้านนี่แม่
ไป
ฟ้าใส่หรือว่าใส่
น้องบ่พาใส่สะดอก
ไปว่าน้องฟ้าใส่หรือว่าใส่
เอามาเล่นนี่ล้มเย็นดีอยู่ที่เขาไปจมมากัน
เอาไปยังอยู่ได้
พี่แดง ว่าสิเอา ซ้ายเอาหยังมา เอา มาเฮ็ดกับว่ามาเฮ็ด โอ้ยอดผักบุ้งไหม เอา เล่นอะไรดี จะเล่นอะไรดีลูกดูดิ โอ้ แมว อันนี้เป็นบ้านของเล่นไปแล้ว เอาเก็บของใส่ลังเลยเราไปเล่นทางโน้นกัน เอาไปเล่นหน้าบ้านกันเลย ไปเล่นสายหน้าบ้านกันเร็ว ไปเก็บใส่ พาน้องเก็บใส่ลูก ขี้เกียจ คนบ่อยู่กับขี้เกียจ หนูจะเอาบ้านไปเล่นด้วยเหรอ หนูจะเอาบ้านไปเล่นด้วยใช่ไหม
ไม่กลัว
บอกยายบีมาเมียนไห ถุงนั้นไม่ต้องเอาลูกเอาใส่นี่เอาใส่ลังนี่ ถุงนั้นมันเป็น มันมีกีตาร์ด้วยใช่ไหมเอาไปรถเอาไปรถ เอาใส่ถุงดำก็ได้ลูกเปลี่ยนใจละ เนี่ยยกครัวไปด้วยเนี่ย เก็บช่วยพี่หน่อย เก็บช่วยพี่หน่อย เอานี่มีไฟอยู่นี่ ใครเอาไฟไปทำไมเนาะนี่เนาะ เออเยบีอย่าบอกว่าเยบีเอาไปชาร์จโทรศัพท์นะเนี่ย จ้ะ เอาไปไหม เอาไปถือของเล่นไปไปพอละ ยายไปใส่ให้ ไปยกไปเลยลูก ลมวอยวอย เอา ไม่ นู่นสายยางอยู่ทางนู้นตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ถึง มาเล่นก่อนเอาเข้ามานี่เอาเข้ามาข้างในนี่ เข้ามาข้างนี้ก่อนมาเล่นเล่น เล่นเล่นแห้งๆก่อนอย่าเพิ่งเล่นเปียก มาดึงเข้ามา
ดูมันทำไม
ไม่นะไม่ต้องไปตามใจน้องเพชรเลยโน่โน่น้องเพชรฉลาดเกิน
เราคอย นี่มันเราไม่ต้องไปตาม
มานี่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 เลยเอา โนโนโนนะ เพชร หัวหน้าเว้ายังไปอีกคุณน่ะ อย่านะไม่เอา กลับมาค่ะ กลับมา โอเคบอกง่ายจัง เนี่ย อ๋อมันร้อนลูกมันร้อนตีนอย่าไปนี่
น้ำ
มันตอนนี้น้ำมันไม่ไหลลูกดูเล่นในนี้ก่อน
พาน้องเรียนให้หน่อยได้ดีแล้วลูกก็ต้องกันนั่น
เออ ขายของเลยเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหมพี่พลอยขายของแล้วนั่น ขายของเลย เนี่ยซิกแซกเลย ว่าวเก่งป่ะค่ะ เนี่ย พูดเลยลูกพูดเลย
ต้องพูดแล้วลูกม่วนแล้วลูก
ต้องพูดชอบพูดบ่อยๆนะลูกน้องจะได้เก่ง
น้องจะได้เรียนน้ำดี อยากต้องพูดบ่อยๆน้องเลย
ดูน้องจะพูดนะดูน้องพูดนะอ่ะขอดาวหน่อยลูกขอดาวหน่อยพี่พลอย พี่พลอยพี่พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋า พลอยจ๋า พลอยจ๋า <laughs> ขอดาวหน่อยค่ะ
ตาตาตา
โอตาตาอ๋อล้างตาเห็นไหมที่ล้างตา
ตา
ล้างตาล้างจมูกล้างจมูก อย่างนี้เลย ล้างจมูกล้างตาล้างจมูก ขอดาวให้ยายหน่อย สองคนพร้อมกันเลย ขอดาว ขอดาวให้หนูหน่อย
พาไปนั่งเราแล้วนั่ง
ขอดาวให้หนูหน่อย ลมวอยวอย
น้องเพชร น้องเพชร
จ๋าสรุป เวลายายเรียกจ๋าหน่อย
ไปอยู่น้ำมันอะไรดูเหมือนคนนี้ตั้งนะ
จ๋า